สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หวึ่งสีก็มีขนมใหม่มาแนะนำเพื่อนๆ เนาะ คลอโรฟิลล์กัมมี่สนะ ปกติอยู่บ้านเฮาก็จะเป็นผงบ่จ้า ผงชงกับน้ำกินเนาะ แต่นี่ก็หวึ่งสีก็กินแบบเม็ดนะจ้าเนาะ เคี้ยววันละ 1-2 เม็ดจ้า ก็ช่วยในเรื่องเนี่ยนะ ช่วยในเรื่องระบบพวกลำไส้จั่งซี้ล่ะจ้า ตามที่เพื่อนๆ ฮู้มาเนาะว่าคลอโรฟิลล์มีประโยชน์ยังไงบ้าง ประมาณนี้นะจ้าเนาะ หวึ่งก็สั่งซื้อจากนี่ละจ้า ผลิตในประเทศนะจ้า USA จ้า ราคาถูกจ้า ราคาไม่แพงค่ะ แล้วก็ผลิตในประเทศเนาะ ดีเนาะค่ะ ส่วนผสมคือนี่จ้า ชูการ์นี่ 0% นะจ้า ไม่มีน้ำตาลนะคะ น้ำตาล 0% นะจ้า ดีจ้า วิตามิน D3 วิตามินซี วิตามินอี B12 ซิงค์ นี่เนาะจ้าเนาะ เพื่อนๆ ก็ลองกินเบิ่งเนาะจ้า คลอโรฟิลล์อะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะ นี่ก็โอเคจ้า เพื่อนๆ มารีวิวเล่นๆ ปอลอได้จ้า วิตามินที่หวึ่งสีกินเนาะ หวึ่งสีจะไม่ได้ทานประจำเนาะ หวึ่งสีก็จะแบบทานบ้าง หยุดพักบ้าง อีหยังซี้นะ โปรตีนก็คือแบบว่าหยุดพัก แต่ว่าหวึ่งสีก็จะกินแบบ กินไข่แทนโปรตีนซี้นะจ๊ะเนาะ โปรตีนบางเทื่อมันแพงโพดบ่ เราก็ทานไข่ก็ได้ ไข่สักสี่ฟอง สี่ห้าฟองซี้จ้ะ ตอนเช้าก็แล้วแต่เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็พวกวิตามินก็หยุดพัก ก็เหมือนดับเบิลเอ็กซ์เนาะ ก็หยุดพักสักเดือน 2 เดือน ค่อยมาทานใหม่จั่งซี้จ้ะ แต่ว่าที่ขาดบ่ได้คือวิตามินซี คอลลาเจนเนาะ แล้วก็วิตามินดี น้ำมันตับปลาเนาะจ้ะเนาะ ที่หวึ่งสีทานประจำเนาะจ้ะเนาะ ก็สิเป็นจั่งซี้หมุนเวียนกันไปเนาะจ้ะเนาะ โอเคเนาะเพื่อนๆ เนาะ จั่งใดดีจั่งใดอะไรยังไง หวึ่งสีก็สิมารีวิวใหม่เด้อจ้าเด้อ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ